เซนเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
เออ
สวัสดีครับ เหมือนเช่นเคยกับครัวคุณเสริมประจำวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะถึงวันตรุษจีนนะครับ
เป็นวันจ่าย
วัน
วันนี้เป็นวันจ่าย
วันนี้เป็นวันจับจ่ายซื้อของ
เออ
วันนี้เราจะนำเสนอ
นึ่งไก่วิธีนึ่งไก่
วิธีนึ่งไก่นะครับ
ไหว้เจ้า
ของเครื่องเซ่นไหว้เจ้าตรุษจีนนะครับ
เออนั่นแหละแล้วก็ไก่
นึ่งไก่
นึ่งแบบโบราณนี่
เป็นนึ่งแบบโบราณเนี่ยครับ
เออ
เนี่ยไก่อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชม
อืม
ไก่อยู่ตรงนี้เลย
เราต้องใช้ไฟอ่อนๆเออมันจะทำให้เนื้อไก่สวย
ไฟมันจะอ่อนๆดูนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยเนื้อไก่มันจะ
สวยงามนะ
มันจะสวยงามมันจะเข้าไปในเนื้อเนี่ย
เออเนื้อมันจะ
มันจะเข้าไปในเนื้อตรงนี้
ตึง สวยงามครับ
นึ่งไก่ในช่วงตรุษจีนนี้นะครับ ต้องถือว่า
ต้องนึ่งนานนะ
ต้องนึ่งนานให้นานนะครับ
ชั่วโมงนะ
ต้องนานในชั่วโมงครับคุณผู้ชม
อืม กว่าชั่วโมง
หลายกว่าชั่วโมงตรงนี้นี่นะครับ
กว่าหนึ่ง นี่ลูกเจี๊ยบ
นี่
ลูกเจี๊ยบไก่
อืม อืม เทศกาลตรุษจีนซึ่งเป็นวันเทศกาลขึ้นปีใหม่ของคนไทยเชื้อสายจีน ซึ่งจะมีขึ้นในช่วงทุกปีในเดือน อะไรนะที่เป็นไปตามปฏิทินจีน
ส่วนมากจะเดือนกุมภา
ส่วนมากเป็นเดือนกุมภาหรือว่าบางบางบางปีก็จะเป็นมกราคม
เออแล้วแต่ปฏิทิน
โอ้โห คือแล้วแต่ปฏิทินหรือว่าเป็นไปตามปฏิทินอะไรนะ
วันปฏิทิน
ไปตามวันปฏิขยคติ
วันละ เออสุริยคติ
สุสุริยคตินะครับ เป็นไปตามปฏิทินสุริยคติ ถ้าเป็น ช่วงตรุษจีนเนี่ย ช่วงมกราหรือกุมภาแบบนี้ก็แล้วแต่ นี่นะครับ
นี่วิธีนึ่งไก่ครับ
นี่คือ นี่คือไก่นะครับ เป็นอาหารชนิดหนึ่ง
อืม
ที่รับประทานอร่อยนะครับ
เอามานึ่งแล้วมันจะอร่อย
เอามานึ่งแล้วอร่อยเลยนะครับ
ดีกว่าต้มครับ
ตอนนี้เอาไปนึ่งแล้วก็ไปต้มแล้วก็
ไม่ต้มนึ่งนึ่งจะอร่อยกว่าต้ม
นึ่งจะอร่อยกว่าต้มอีกเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้วันที่สิบหกก็จะเป็นวัน
สีสันก็สวยงาม ไหว้
วันไหว้แล้วก็เป็นวันที่รวยแน่นอน แล้ววันที่สิบเจ็ดก็เป็นวันเที่ยวหรือวันตรุษจีนนะครับ ที่เราร่วมเฉลิมฉลองกันนะครับ ตรงนี้เป็นอาหารที่ ยิ่งอร่อยมากนะครับคุณผู้ชม
ไก่นึ่งหมูนึ่ง
ไก่นึ่งเลยนะครับ
หมูนึ่งแล้วหมูนึ่ง
นึ่ง
ผลไม้ ต่างๆหมูนึ่งวิธีนึ่งไก่นึ่งขนม
นี่
ไก่
ตรุษจีนปีนี้ตรงกับวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ จริงๆมันช้ากว่าเล็กน้อยกว่าปกติ ที่เมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าตรุษจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมากุมภาตามปฏิทินสุริยคติ แต่ถ้าบางบางปีที่บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือ บางปีตรุษจีนก็มามกราคม หรือแม้แต่กุมภาพันธ์เป็นไปตามแต่ละปีอย่างนี้เลย นี่นะครับหอมเจียวเลยนะครับแหม มีมีแต่ไฟนะมีแต่ไฟ
ไฟไฟฟืน
นี่นะครับ น่ารักเลย ไก่ยังน่ารักจริงๆ ใครชื่นชอบวิธีทำ ไก่นึ่งในช่วงตรุษจีนนี้ต้องถือว่าเป็นไก่ที่นึ่งสุกอร่อยนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจ ที่ช่อง ธ.ล.Channel แห่งนี้นะครับ ยังไงก็ขออวยพรให้กับพี่น้องคนไทยเชื้อสายจีนมีความสุขร่ำรวยเฮงๆร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆคนในวันตรุษจีนนี้ นี่คือ ไก่ไก่นึ่งนะครับ ไก่นึ่งตรุษจีนเนื่องในตรุษจีนนี้นะครับ อาหารหน้าจะเป็นอาหารชนิดไหนต้องติดตามชมนะครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ